สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่นุ้ย English Breakfast กันอีกแล้วนะคะ ในช่วง English with Songs ค่ะ แล้ววันนี้นะคะขอเลือกเพลงที่อาจจะเก่าสักนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังไม่เก่าเกินไปจากความรู้สึกของเราค่ะ นั่นก็คือเพลง Unbreak My Heart ของ Toni Braxton นั่นเองนะคะ ก็คุ้นหูชาวไทยหลายๆคนค่ะ และคิดว่าก็คงคุ้นหูน้องๆด้วยนะคะ เพราะเพลงนี้เนี่ยเปิดกันบ่อยมากเลยค่ะ น้ำเสียงของเธอนะคะ Toni Braxton เป็นเสียงที่ทรงพลังมากๆค่ะ แต่ว่านอกจากจะพูดถึงเรื่องเพลงแล้วนะคะ เรื่องของศัพท์ภาษาอังกฤษก็เป็นอะไรที่เราหลงลืมกันไม่ได้เลยค่ะ ตั้งแต่คำแรกนะคะ ชื่อเพลงค่ะ ถ้าเราพูดว่า break my heart B R E A K break you break my heart แปลว่าเธอเนี่ยทำให้หัวใจฉันแตกสลายนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเติมคำว่า un ลงไปเป็น unbreak un เนี่ยแปลว่าไม่นะคะ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะทำคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ทำอะไรลงไปเนี่ย และอยากจะแก้ไขให้กลับคืนสู่สภาพเดิมเนี่ย ก็จะใช้คำสั่งว่า undo นะคะ undo เนี่ยก็คือว่าแก้ไขให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือนกับสภาพก่อนที่จะมีการทำอะไรลงไปนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเขาก็ใช้ keyword ตรงนี้นะคะ มาเล่นกับเพลงนี้ค่ะ ก็คือ unbreak my heart นะคะ ก็แปลว่าการทำให้หัวใจที่แตกสลายเนี่ยกลับมาดีเหมือนเดิมค่ะ Unbreak my heart นะคะ แสดงว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องเกิดความเสียใจเกิดขึ้นนะคะ และผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาก็วอนขอค่ะว่าขอให้กลับมาเหมือนเดิมได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งในภาษาอังกฤษค่ะ เราจะเรียกสถานการณ์แบบนี้ว่า kiss and make up K I S S kiss แปลว่าจูบนะคะ และ make up M A K E U P นะคะ make แล้วก็เว้นวรรค up kiss and make up let's kiss and make up ก็จะแปลว่าขอให้กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมได้ไหมนะคะ เหมือนกับว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้น ก็คือเรามาสมานฉันท์กันเถอะนะ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็ขึ้นต้นเพลงค่ะ เขาบอกว่า don't leave me in all this pain don't leave me in all this pain L E A V E leave leave นะคะแปลว่าออกจากหรือว่าทิ้งก็ได้ค่ะ อย่าทิ้งฉันไว้ให้อยู่ในความเจ็บปวดค่ะ P A I N pain คือความเจ็บปวดค่ะ Don't leave me out in the rain อย่าทิ้งฉันไว้ท่ามกลางสายฝนนะคะ ซึ่ง R A I N rain ในที่นี้เนี่ยใช้เป็นสัญลักษณ์ค่ะ บอกถึงสถานการณ์ที่เลวร้าย ความเศร้า ความผิดหวังนะคะ และชัดเจนค่ะ เธอพูดออกไปตรงๆเลยว่า come back and bring back my smile นะคะ คุณกลับมาเถอะ และช่วยนำรอยยิ้มของฉันเนี่ยกลับมาด้วยนะคะ bring back my smile B R I N G bring bring นะคะก็คือนำเข้ามามีทิศทางเข้าหาตัวผู้พูดค่ะ เขาบอกว่า I need your arms to hold me now เพลงนี้นะคะตรงมากเลยค่ะ บอกว่าอยากได้อ้อมแขนของคุณนะคะ เพื่อที่จะมาโอบกอดฉันในขณะนี้ค่ะ I need your arms to hold me now นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าโอ้โหนะคะ ผู้หญิงคนนี้นี่ตรงไปตรงมาสุดๆเลยค่ะ หลังจากที่ผู้ชายได้บอกเลิกไปนะคะ เธอก็มีการงอนง้อแบบนี้ค่ะ และตอนท่อนฮุกนะคะ ก็มีการย้ำว่า unbreak my heart นะคะ ก็คือว่าทำให้หัวใจที่แตกสลายของฉันเนี่ย กลับมาดีเหมือนเดิมได้ไหม Say you will love me again. Say you will love me again. ช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าเธอเนี่ยจะกลับมารักฉันอีกครั้งหนึ่ง Undo this hurt. Undo this hurt ก็คือว่าแก้ไขความเจ็บช้ำที่ผ่านมานะคะ คือเหมือนกับลบมันไปไม่ให้มันมีเกิดขึ้นนะคะ ก็คือว่าขอไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ เป็นการแก้ความผิดพลาดในอดีตค่ะ ในอดีตเนี่ยมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นนะคะ เธอก็เลยขอให้ undo this hurt ก็คือว่าช่วยกลับมาแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ย มันคืนกลับไปสู่อะไรที่ดีๆนะคะ ดูสิคะว่าไม่รู้ว่าเธอจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการง้อแบบหนึ่งค่ะ โอ้โทนี่แบร็กสตันนะคะ เสียงของเธอเนี่ยทรงพลังจริงๆกับเพลงนี้ค่ะ เพราะว่าเธอบอกว่า I cannot forget the day we laugh สิ่งที่เธอรู้สึกเลยนะคะ ก็คือว่าฉันเนี่ยไม่เคยลืมเลย ไม่เคยลืมวันที่เราเนี่ยหัวเราะด้วยกันนะคะ ก็คือนึกถึงภาพความทรงจำในอดีตนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดความเจ็บปวดออกมาได้สุดๆเลยจริงๆค่ะ I cannot forget the day we laugh. L A U G H laugh นะคะ อันนี้แปลว่าหัวเราะค่ะ ก็เลยขอให้ผู้ชายนะคะ come and kiss that pain away. Come and kiss that pain away ก็คือว่าขอให้มาแล้วก็จูบรอยเจ็บนั้นค่ะ ก็คือว่าการที่ผู้ชายคนนั้นกลับมานะคะ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้รอยเจ็บรอยแผลในใจของเธอเนี่ยหายไปค่ะ คิดว่าเพลงนี้นะคะ ก็คงจะโดนใจใครหลายๆคนที่อาจจะอยู่ในภาวะอกหักแบบนี้ แล้วก็กำลังงอนง้อขอคืนดี Let's kiss and make up กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมน่าจะดีกว่านะ แต่ก็ต้องคอยระวังนะคะ ก็ไม่รู้ว่าความรักครั้งนี้ของเธอเนี่ยหลังจากกลับมาคืนดีจะอยู่ไปได้อีกนานเท่าไหร่ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจในเรื่องของภาษาอังกฤษโอ้โหก็แน่นอนค่ะ ไม่ต้องมีการรีรองอนง้อกันเลย เข้ามาที่นี่ได้เลยนะคะ www.facebook.com/nuienglish ค่ะ อยากจะฟังเพลงอะไรนะคะ หรือว่าแปลเพลงไหนเนี่ยนะคะ สามารถ request กันมาได้เลยค่ะ นอกจากนั้นก็จะเป็นที่เว็บไซต์นะคะ www.nuienglishnuienglish.com ค่ะ เรียนภาษาอังกฤษจากเพลงก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ และพบกับพี่นุ้ยได้ใหม่ในช่วง English with Songs ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ